ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ นักเตะซัดสี่เม็ดในนัดเดียวสุดเจ๋ง อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขอไปท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ไกลๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามนะครับ อันดับที่ สิบ อัลเบอร์โต บูเอโนของราโยบาเยกาโนเมื่อปี สองพันสิบห้า พี่แกเหิมเกริมซัดไปสี่ลูกทั้งทะยานพุ่งไปมง ทั้งเก็บบอลเข้าไปซัดจอดจ่อบวกด้วยปลายตีนส่งบอลไปนอนที่ตะข่ายและปิดท้ายด้วยจังหวะซ้ำช้ำซวงควงคนเดียวสี่เม็ดในคืนนั้นกลับไปบ้านฟันเมียต่อจนฟ้าเหลืองกันเลยทีเดียวเชียว อันดับที่ เก้า Naymar แห่งบราซิลในปี สองพันสิบสี่ คืนนั้นนะพี่แกทั้งลอกหลบโกโชเทพเมพขิงขิง ทั้งหลุดเดี่ยวเคี้ยวตีเข้าไปยิงแบบสบายบือสะดือจุนตามด้วยจังหวะเข้าซ้ำแบบจ่อๆพ่อร้องไห้แล้วปิดท้ายด้วยลูกโหม่งลงตะข่ายสบายๆคนเดียว สี่ เม็ดเสร็จไป สอง น้ำเลย อันดับที่ แปด คริสเตียโน Ronaldo ในปี สองพันสิบเอ็ด พี่แกทั้งเก็บตกจกตีนยิง ตามด้วยแตะบอลพากองหลังเหวอและเพเยอซัดเต็มตีน ต่อด้วยดุดเดี่ยวมาแล้วยิงเสียบเสาแรกแบบโกแดกลมเป็นอาหารคลานไปรับไม่ทันจากนั้นก็ปิดท้ายด้วยริมเส้นเปิดเข้าในให้แกยิงใส่แบบนิ่มๆ เรียกได้ว่า สี่ เม็ดเสร็จกิจพี่แกนี่ได้ลูกบอลกลับบ้านเป็นรางวัลไปเลยคืนนั้น อันดับที่ เจ็ด บาสโดดมาถึงพี่แกกระโดดมงนำร่องไปก่อนหนึ่งเม็ดต่อด้วยเปิดเข้าในใช้ส้นตีนยิงโกนี่แต่หันมองคอแทบหักตามด้วยเพื่อนเปิดเรียบทางโดดแล้วยิงด้วยปลายเท้าเข้าไปแล้วปิดท้ายด้วยเพื่อนเปิดมุมเข้ามาแล้วเอาขายันดันบอลเข้าไปแบบคืนนั้นนอนฝันดีกันเลยสี่ลูกหมาป่าอิ่มพุงปลิ้นเลย อันดับที่ หก ขาโหดกระโดดยิงสลาตันอิบราฮิโมวิชคืนนั้นกระจัดเต็มที่ขี้เต็มกางเกง เริ่มจากเพื่อนเปิดเข้าในแกใช้ไหวพริบยิงเข้าไปแบบใกล้ชิดจิตแจ่มใสต่อด้วยเพื่อนส่งเข้าในแล้วแกก็ใช้ลีลาส้นตีนพิสดารจัดการพาบอลไปพบปะธุระกับตาข่าย ตามด้วยลูกซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงไปเสียบเสาแล้วปิดท้ายด้วยหลุดมาทางขวาไร้คนมากบแกเลยจบสกอร์ด้วยความสวยงามซัดไปคนเดียวสี่เม็ดนี่พี่เล่นบอลหรือกินบุฟเฟ่แม่งยิงเอายิงเอาเลยสุดตีนจริงๆอันดับที่ ห้า ย้อนกลับไปปี สองพันห้า สมัยพี่เชฟเชนโก้ยังพีคสัสๆพี่แกเริ่มต้นในการหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงลอดดากโกจะต้องร้องโอ้โหเย็ดแค่แล้วต่อด้วยการซัดฝ่าเครื่องกีดขวางนำทางไปเสียบเสาเข้าประตูตามด้วยเพื่อนเปิดเข้าในให้แกใส่สกอร์สบายๆสไตล์พี่เชฟแล้วจบคืนนั้นด้วยการแหย่ตีนส่งบอลเข้าประตูไปแบบเกือบกระแทกเบ้าหน้าโกทำให้คืนนั้นพี่เชฟแกอิ่มไปหลายวันเลยยิงไปสี่พี่สบายใจ อันดับที่สี่วันนี้พี่ตั้นขอควบสองอันดับกันเลยโหดสัตว์รัฐบาลไทยจริงๆเริ่มจากเปิดเข้าในพี่ตั้นแกยิงติดแต่เอาจนเข้าต่อด้วยเพื่อนเปิดมาแกพักอกแล้วฉกยิงแบบไม่ปล่อยบอลหล่นพื้นให้สกปรกตามด้วยฟรีคิกทางเลียบโคตรพ่อโคตรแม่ไกลจากเชียงใหม่สู่สุไหงโกลกและปิดท้ายด้วยจักรยานอากาศระยะโคตรไกลที่โลกต้องจดจำว่าลูกนี้เป็นจักรยานอากาศที่โคตรโหดที่สุดตั้งแต่มีจักรวาลนี้มาเลยอันดับที่สามอังเดรอาชาวินแกเริ่มกินนิ่มจากลูกยิงคำขวัญของสนามยิงเช็ดคานโกอุทานเช็ดเค ต่อด้วยการวิ่งฉีกกองหลังเป็นชิ้นๆแล้วยิงบอลพุ่งตรงเสียบตะข่ายเลน่าพุ่งแทบตายก็เอาไม่อยู่ตามด้วยกองหลังหงส่งให้แกยิงเหมือนอยู่ทีมเดียวกันจากนั้นก็ปิดท้ายด้วยการส่งมาให้พี่วินแกเดี่ยวๆเลี้ยวเข้าไปยิงบอลเสียบมุมโกกลุ้มใจโดนไปสี่เม็ดเมียด่าเช็ดเลยคืนนั้นกับพี่วินแกเล่นยิงซะหงงงเป็นไก่เลย อันดับที่สองเจ้าต่างดาวอัจฉริยะลีโอเนล MESSI พี่แกเริ่มเมามันด้วยการว่าบอลไปนอนตะข่ายแบบโคตรแรงโกแม่งได้แก่คว้าลมต่อด้วยเลี้ยงบอลมาหน้าประตูแล้วจู่ๆก็ซัดแม่งหน้าตาเฉยตามด้วยวิ่งตะบันตีหลุดเดี่ยวมาชิปข้ามหัวโกเอาตัวไม่รอดจอดสนิทและปิดท้ายด้วยจังหวะซ้ำลอดดากโกถากขามาปิดไม่ทันพลันโดนไปสี่เม็ด MESSI ยิงเสร็จก็เรียกยานกับดาวมายุรีทันที และอันดับที่หนึ่งโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้พี่แกจัดเต็มที่ไม่มีเม้มเริ่มจากเพื่อนเปิดมาพี่แกอยากแขแย่ขาพาบอลเข้าไปต่อด้วยเพื่อนส่งให้แกใช้ skill หมุนตัวขั้วตีนยิงบอลวิ่งเสียบตะข่ายตามด้วยเปิดเข้ามาแกใช้ตีนซ้ายรับตวัดมาหาตีนขวาซัดพาเข้าไปอย่างไร้ที่ติและปิดท้ายด้วยลูกโทษซัดโดดๆแบบไม่มีปัญหาให้เหนื่อยใจสรุปแล้วซัดไปคนเดียวสี่เม็ด ว่าก็ว่าเถอะครับแต่น้าสลาตันนี่ควรได้อันดับหนึ่งนะเนี่ยจริงๆแล้ว และนี่คือขอบสนาม Top สิบ ขอบคุณวิดีโอต้นฉบับจากช่อง YouTube เอ วี Video สนับสนุนโดยแอปพลิเคชัน Super Score อัปเดตผลบอลกันสดๆ แจ้งเตือนกันทุกประตู ครบถ้วนด้วยข่าวสารและสถิติจากทั่วโลกสาวก Android โหลดเลยสำหรับ iOS รออีกนิดเดียวนะจ๊ะ และขอบสนาม Top สิบ ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับ มีมาทุกวันเลย
So we rollin' in them Benzes. Won't you pull it up and stop the babysitting? She got drunk as fuck and swallowed all my kids.
Back to the mat, tats on the back, ass so fat.